ไม่งลานไอเมสมันมีขขาเยอะแล้วสโมสรนี้รวยแน่ต้องไปท่าเรือเลยนไม่ใช่ท่าเรือไมกันไม่ได้ไม่เข้าใจเลยมกช่ไม่ได้เลยนะานอเมสได้แก่เฮ้ยยืมของมึงอะ 喂，金哥，金。金。 มาตัวนี้เลยอยู่เย็นไอ้อามกินปลาได้ไหนรางวัลรางวัลอยู่ไหนรางวัลรางวัลขอดูรางวัลหน่อยมุสลิมกินปลาได้ครับมุสลิมอ้าวอากินได้ได้แล้วกินอะไน้ำพริกปลาร้า 联合州寨，走你，走，走你，走。 พี่ดอมครับี่ดอมเทียนออนเน้ำมูสาริกาในข้าดูหนขคาเขาดูหน่้ยค่อลยว่่ไเนะพี่เจขอดูพากกระเป๋าหนข้าเช็คงาส่วนบนแลครับเช็คอยู่ต้องได้เหรอรุ่นนี้เลยนะครรุ่นเดียวกันเลยลารอนลารอนา ฮัลเฮอฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเ้ยไปคุณไ้มาไทยลูกโกระเป๋าด yeah. ้ไหมจับได้ก็ไปผูกทั้งนั้นเออรับบอเยปกระเป๋ารูกระเป๋ารูปสทยูกไทยลูกไู